อุ๊ยเพื่อนมีซีเพื่อนมีซีมาเซียสตาได้เวลาป่วนแล้วเรา ได้เวลาป่วนแล้ว พี่มี TikTok ไหมครับมีครับแต่ว่าไม่ได้เอาคลิปในช่องไปลงอะไรแบบนั้นครับแล้วก็คือยังไม่ได้ลงเลย <laughs> คือแต่ถ้ามีช่องอะมีแต่ว่ายังไม่ได้ทำอะไรครับ ตัวอะไรดี แว่นส่งบัฟไหมแว่น <laughs> อ๋อลิงแยะเบื่อดิ เบื่อลิงอะดิ เฮ้ยถ้าซีงั้นผมเอางั้นผมเอาก่อน
まぐれがあるか。
จะบอกว่างั้นผมเอาก่อน
これが
งั้นเอาเป็น
俺の本当の姿だ。
เล่นตัวอะไรดีวะ อ่ะนี่แหละ พลังงานโอเค อันนี้อะไร โอเค ทีมเดิม อ๋อ ซีน่าจะแพ้ป่ะวะว่าแล้ว
ナイスパス。
เฮ้ยระยะบล็อกไม่พอ
また決めたぜ。
ก็เอาบล็อกมาแล้วนะ ว้ายโทษ
なめんな。
ยังไม่น่าม้วนกลับมา
こいつ。
ไอ้ล้ม ใจเย็นจุนเพื่อน ไอ้เหี้ยโจไม่ติด อ่ะ ดีมากจุน ยอดเยี่ยม โอ๊ยโอ๊ยอ้ายล้มอีกแล้ว
こいつ。
อ่ะ
甘いな。
เข้าไม่ทัน คือจุนยกมือเฉยๆแล้วค่อยตบจังหวะแบบอื่นๆดีกว่าหรือเปล่า
どんどん俺にボールを回せ。
เพราะจุนโอ้โหเฮีย เพราะจุนล่างนี้มันรบกวนโหดนี่เอาเฮียเอ้ยโทษ ลืมไปว่าสวิตช์แล้ว นี่แน่
俺が海南のリバウンダーだ。
เนี่ยคือไปรีบโดดมันแบบ
甘いな。
จังหวะแรกมันเป็นชูตไม่ใช่เหรอแล้วจุนอ่ะมันมีท่ารบกวนไม่ใช่เหรอ
これが俺の本当の姿だ。
ตบจังหวะดังจังหวะเลดีกว่ามั้งคือยกมือไปก่อนอะไรเงี้ย ดี
バシバシ来い。
面白い。俺が海南のリバウンダーだ。
ทำดีแล้วจุน ป้องกันแบบเมื่อกี้แหละดีแล้ว ไม่เข้าอ่ะ ดีจุน
本気を出すぜ。
โอ้ย
ナイスパス。
ไม่เข้า
俺が海南のリバウンダーだ。
何？
อ่า โอเค
どうだ、見たか。
ดีจุน ยอดเยี่ยมแต้มเท่า
本気を出すぜ。
ทันโอ้โหชูดแม่นอีก
どうだ、また決めたぜ。
โอ้ย เกือบโดน จุน
どうだ、見たか。
สวยมาก
本気を出すぜ。
海南は最強だ。
โอ้โหเหี้ยกระเด็นเลย
ナイスパス。
โอ้ย
俺には決めろ。
โดนดักสตันไอ้เหี้ย เล่นยากเว้ยพอมันมีตัวดักสตันแล้วแบบ ดัก เข้าไหมไม่เข้าโอเค
そうだ、見たか。
โอ้โหเฮียจะให้เสียต้าใกล้ๆนี่
どうだ、また決めたぜ。
バシバシ来い。
ดีมาก เดี๋ยว3แต้มปิดเกมใส่ครับ ดีมากโอเค
もらった。
อ๋อต้องยิงเลยว่ะเพราะรู้ว่าเขาดักสตัน เสี่ยงยิงไปเลยครับเมื่อกี้แล้วเรามี3แต้มอยู่ไม่เป็นไร นั่นแหละที่ผมบอกคือยกมือไว้ก่อนแล้วค่อยตบ
バシバシ来い。
อ้อยทำไมมันไม่ถอยวะ
こいつ
เอ้ยผมกดแดนแล้วนะ
何やろ
สวยมาก
もらった。本気を出すぜ。落ち着け。
อ๋อ ตบหล่อๆให้มาให้ผม จะ3แต้มปิดเกมซะหน่อย ดักสตันกันป่วนว่ะอีกทีมนึงอ่ะ ไม่ค่อยได้เล่นแล้วเล่นยาก เล่นในระดับสูงแม่งแดดยากพวกตัวแดดแล้วแบบโดนดักสตันง่ายๆนะแม่งเล่นยากมากครับ ต้องเล่นพวกรับบอลอะ ได้หมดครับ เซนโดอ่ะเซนโด คือบ่อยแล้วอะดิ
俺を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
โดนไหม ตัวนี้ไม่มีรูนซีอ่ะโอเค
俺の実力を見せてやる。これが俺の本当の姿だ。
เซนโดเล่นบ่อยแล้วดิโดนแย่งด้วยแมตช์นี้ หนึ่งผ่านตลอด <laughs> เออ นีออนขอซี ไดมอนด์โนศูนย์ เขามาด้วยกันว่ะเขามีแผนว่ะ แต่ผมมากับเซียต้าแบบไม่มีแผนครับไอ้เหี้ยคือเล่นแล้วเล่นตัวที่แบบว่า ไม่ได้จับด้วยครับ <laughs> เล่นตัวคนอื่นเล่นตัวที่ไม่ได้จับแต่เอามาลงแรงนะไอ้เหี้ยกระแดดลงแรงซะงั้นครับ
ナイスパス。
อ๋อโหไอ้เหี้ยดูดิ
パスくれ。
ดูความแบบ
決めてやる。一本じっくり。
เฮ้ยจ้วง
てめえ。
สวยมาก อ่ะ อุ้ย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  อุ้ย เรารูนบล็อกมาครับไม่เป็นไรเอารูนบล็อกมาบอกแล้วไง โดนไหม
負けねえ。
โดนไหม3แต้มแรกของวันครับ
負けねえぞ。
โดนผมไป
決めてやる。まぐれがあるか。
โอ้โห
なめんなよ。
โทษวาเซียต้า เมื่อกี้นึกว่ายกมือถึงแล้ว
バシバシ来い。
เฮ้ย มันแม่นจังอะ คือเมื่อกี้กะจะแดดอีกทีนะน่ะ ตบให้เพราะว่าตัวนี้มันรูนบล็อก ตบให้ ตบให้โอ้โหไม่มีคนตบจังหวะ3
甘いな。
อันติมาแล้วอันติมาแล้ว
ナイスパス。
これが俺の本当の姿だ。
ตีแน่
どうした？5点以内に抑えるんじゃなかったのか？
まぐれがあるか。
อ่ะโอ้โหนึกว่าจินจะตบโหด เลยเล่นเล่นไปเลยครับ อ๋อไม่เข้าแล้ว อ่ะ
バシバシ来い。
パスくれ。
負けねえ。負けねえぞ。
ทำไม2แต้มมันแม่นกว่าวะ2แต้มรบกวนนี่เข้าตลอดเลยวะหรือว่ามันเป็นเพราะพรสวรรค์วะ โอ้
なめんなよ。
ยนึกว่าจะหลอกส่งออกมาโทษโทษโทษ โอ้ยโดนโทษ
やめんな。
勝負はこうでなくちゃいかん。
นี่โอ้โหเสียต้าตบโหดมาก
よいしょ。上等だ。
โอ้โหจิน ครั้ง
まさか。
อ๋อหอ
面白い。
จินล้มเท่านั้นแหละไอ้เหี้ยไม่งั้นลูกนี้ไม่ได้นะบอกให้ อันนี้คือจินล้มครับ สวยมาก อุ้ยไม่เข้าดันให้ดันให้เยี่ยม
バシバシ来い。
สวยเลยสวยเลย โอ้โห โทษว่ะ โทษว่ะ ยอดเยี่ยมครับ
うん、いい感じだ。俺を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
อ๋อ ไม่เอาไม่เอา ผมแค่ไม่ได้เล่นนานเฉยๆเดี๋ยวจัดให้จินใจเย็น
パスくれ。
バシバシ来い。
อ่ะดันให้
俺が階段のリバウンダーだ。
決めてやる。まぐれがあるか。一つ教えといてやるぜ。バスケットは算数じゃねえ。
これが
โอ้โหที่แม่งตบโดน
俺の本当の姿だ。
ดีมาก นี่นะ ใจเย็นเจน โอเค
よいしょ。
อ๋อเหี้ย รู้แม่งเร็วกว่า ยอดเยี่ยม
パスくれ。
อ่ะ อ๋อ ตบให้ตบให้ เหี้ยโจไม่ติด
俺を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
นิดเดียว
どんどん俺にボールを回せ。
จินไปจินไม่รับบอลมั่ง
しつこいな。
เนี่ยผมแยกเล่นให้แล้วเล่นเลยนั่นแหละ เอ้ยไม่ค่อยเข้าว่ะ ไปเล่นคนเดียว เข้าแล้ว
打った瞬間に
เยี่ยม
もう入るのを確信してた。
แล้วเยี่ยมมาก แล้วผมหนีให้
これが
นี่แน่
俺の本当の姿だ。
ก็พระเอกวะล่ะก็พระเอกวะล่ะ
負けねえぞ。
คือยืนรอ shot clock ด้วยอ่ะ ไม่ได้ยิงมั่วๆ <laughs>